สร้างสรรค์โดย My Vacation ดูแลใส่ใจห่วงใยคุณตลอดการเดินทาง
หลวงพ่อครับทำไมมงคลสูตรข้อที่เจ็ดพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าให้เรามีความเป็นพหูสูตรครับ
ภาษาบาลีว่าพาหุสัจจะ
พาหุ
พาหุคือมาก
อ๋อ
มาก สัจจะคือความจริง
ครับ
ถ้าพูดในภาษาไทยเนี่ย เป็นผู้รอบรู้
อื
ศาสตร์สาขามาก
ม โอ้เขาเรียกพหูสูตรไง
มีข้อ มีพหูสูตรมีข้อมูลมาก
อ๋อ เออ
คนมีข้อมูลมากเนี่ยได้เปรียบ
แสดงว่าเป็นคนขวนขวายด้วยอ่าขยันด้วย
ขนขวายด้วย ขยันด้วยเพราะนั้น
อ่า
คนที่มีข้อมูลมากคนที่รู้มากกว่าคนอื่นนั่นเรียกว่าได้เปรียบคือเกิดมงคลละเกิดความเจริญ
อืม
ไปทำงานค่าตัวก็สูง
ครับอื
เป็น special เลย
มใช่
นั่นน่ะกลุ่ม specialist นี่แหละคือกลุ่มพหูสูตร
ๆแล้วการเป็นพหูสูตรในมุมของทางโลกกับทางธรรมเนี่ยมันต่างกันไหม
ไม่ได้ต่างกันคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าในทางโลกเนี่ยมุ่งอาชีพ
ครับ
ในทางธรรมเนี่ยมุ่งการแตกฉาน
อืม
ในการปฏิบัติธรรม
ครับ
คือมุ่งผลคนละอย่าง
อืม
แต่อย่างไรก็ตามมงคลสูตรเนี่ย ถ้าแบ่งกลุ่มออกเป็นสามกลุ่ม
ครับ
กลุ่มแรกๆเนี่ยเป็นเรื่องโลกโลก
อ๋อ
กลุ่มกลางๆเนี่ยโลกด้วยธรรมด้วยกลุ่มสุดท้ายหมายถึงบรรลุทั้งหมด
อา สามสิบแปดประการนี่หลวงพ่อ
สามสิบเอ็ดประการเนี่ย
แบ่งเป็นสามส่วนเลย
สามส่วนสามกลุ่มเลย
อ๋อ
แต่ว่าอันไหนเข้ากับอันไหนต้องมาเรียบเรียงอีกครั้งหนึ่งแต่ในข้อนี้
ฮะ
ถ้าต้องการความเจริญเอาว่าอยากจะเจริญกันแล้วกัน
อืม ครับ
ต้องเป็นคนศึกษามากฟังมากคิดมากอ่านมาก
อืม คำว่าเจริญเนี่ยในมุมที่แบบเราสามารถที่จะ <tsk> เห็นได้แบบเป็นรูปธรรมอะมันแปลว่าอะไรอะ
ความเจริญเนี่ยหนึ่งเจริญด้วยความดีชื่อเสียง
อืม
เจริญด้วยลาภยศ
ครับ
เจริญด้วยความสุข
เออ
อันนี้จำกัดความคือโลกธรรมสี่
ครับ
ลาภยศสรรเสริญสุข
อ๋อ
ถ้ามีสี่อย่างนี้มากถ้าเรียกเจริญ
ลาภยศสรรเสริญสุข
ลาภคือรายได้คือฐานะ
อา ครับ
ยศคือเกียรติ
ครับ
คือความดีขจรกระจายไป
อา
สรรเสริญมีคนยกย่องนับหน้าถือตาความสุข
อืม อืม
ก็มีสี่เรื่องนี้มาก
อืม
ท่านก็เรียกว่าเจริญ
เจริญอ๋อเข้าใจแล้วแล้วการเป็นพหูสูตรเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดในภาษาไทยๆภาษาโลกๆเนี่ยแปลว่าความรู้รอบตัวได้ไหมหลวงพ่อ
เจริญ ได้ได้เลยความรู้รอบตัว
อืม
รู้มากรู้จริงรู้ดีรู้ชอบ
อืม
เป็นเป็นความรู้เน้นความรู้
อย่างรู้เรื่องชาวบ้านเนี่ยถือว่าเป็น
อันนี้ไม่ใช่พหูสูตรอันนี้เผลอๆจะเกิดโทษด้วยนะถ้าเราจะรู้เรื่องชาวบ้านแล้วไปโพสต์ไปเล่า
<chuckles> เออ
ทำให้เขาเสียหาย
คือพหูสูตรคือรู้ในสิ่งที่ว่าเกิดประโยชน์
รู้ในสิ่งที่เกิดแล้วแนะนำคนอื่นให้เกิดประโยชน์ด้วย
อ๋อ
เช่นข้อเขียนดีๆคนที่เขียนหนังสือดีๆเนี่ยได้บุญมากนะ
อืม งั้นคือเวลาเราคุยกับใครเนี่ยไอ้คนนี้บางทีเราพูดอะไรมันรู้ไปหมดเลยหลวงพ่อแต่มันทำอะไรไม่ได้อย่างนี้ก็ถือว่า
อย่างนั้นไม่อย่างนั้นไม่เรียกว่าพหูสูตร
อ่า
เรียกว่ารู้มากแต่เอาตัวไม่รอด
<laughs> ไอ้อย่างนี้ที่ว่าภาษิตไทยบอกว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดอ๋อ
เอาตัวไม่รอด คือคือถ้ารู้อย่างนั้นไม่นับเป็นพหูสูตรรู้ไม่จริง
อืม นั่นคือ
ต้องรู้แบบสุนทรภู่
เอ้าอย่างนี้หลวงพ่อแสดงว่าคือเราต้องดูก่อนใช่ไหมว่ากลับไปที่ข้อสามข้อสี่ว่ารู้ว่าคือทำงานอาชีพอะไร
ใช่
ควรจะรู้ในสิ่งนั้นก่อน
ถูกต้อง
ก็คือรู้จริงก่อนในเรื่องของเรา
รู้จริงก่อนเช่นว่าทำเกษตร
อืม
รู้ไหมเกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริ
ครับ
รู้ไหมเศรษฐกิจพอเพียง
ฮะ
อย่างเนี้ยรู้ต้องรู้ลึกในเรื่องนั้นๆ
อริสโตเติลก็บอกว่าเนี่ยให้รู้จักตัวเองแต่ว่าคือการรู้จักตัวเองก็เป็นพหูสูตรเหมือนกัน
ถูกต้อง พหูสูตรแล้ว
อ่า
แต่นี่พหูสูตรก็มีเป็นขั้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 น
ครับ อืม
จนถึงขั้นสูงสุด
ครับ
นำตนให้พ้นทุกข์ได้
โอ้เข้าใจแล้วหลวงพ่อขอบคุณครับ
เจริญพร